คลิปจอดำเป็นจั่งใดวะติ แล้วกะหลายๆ คนมีปัญหากับคำว่าคลิปจอดำนะคะ มื้อนี้อุ๋งอิ๋งจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วกะแนะนำเทคนิคว่าจะแก้ยังไง และคลิปจอดำเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ อย่างแรกอุ๋งอิ๋งจะต้องแนะนำตัวก่อนว่า ชื่อเฟซบุ๊กอุ๋งอิ๋งชื่ออุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานนะคะ เป็นโปรไฟล์นะคะ คลิปจอดำเกิดได้หลายสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งหลักๆ เลยก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณ Data ระหว่างที่เราอัปโหลดคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาว ระหว่างนั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตเฮาอาจจะอ่อนแรง หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเฮาอาจจะบ่ค่อยดี กะเลยทำให้ระบบประมวลผลช้า แล้วพอประมวลผลเสร็จ เมื่อกดเข้าไปในคลิปจะขึ้นจอดำเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นเราก็เข้าไปดูเนื้อหาได้นั้น เขาเรียกว่าคลิปจอดำนะคะ ทีนี้คลิปจอดำเกิดได้ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว สาเหตุหลักๆ เลยก็คือเรื่องสัญญาณนะคะ แล้วทำไมบางคนบอกว่าคลิปจอดำเป็นคลิปที่ผิดกฎนะคะ คลิปจอดำมีสองอย่าง คันผิดก็คือจะผิดในเรื่องเนื้อหา ให้กลับไปเบิ่งว่าเนื้อหาของเฮานั่นผิดกฎบ่ในเนื้อหาของคลิปจอดำ คันผิดก็คือไปลบออกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของสาเหตุที่คลิปจอดำต้องลบก็คือคำอธิบายนะคะ คำอธิบายในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือคำอธิบายตรงในคลิป reels ถ้าเกิดว่าคำอธิบายผิด เกี่ยวกับความรุนแรง เกี่ยวกับการเชิญชวน เกี่ยวกับส่อเสียด เกี่ยวกับคำแสลงต่างๆ อันนั้นก็ลบนะคะ ทีนี้การลบคลิปนะคะ เวลาและนาทีเฮาสิหายบ่พี่น้อง ว่าซั่นว่า การลบคลิปนี่เด้อพี่น้อง ในระหว่างที่เราสะสม 60,000 นาทีนั้น การลบคลิป ถ้าเฮาลบไปแล้ว เวลาลดแน่นอน บ่ต้องเสียดายเด้อจ้ะพี่น้อง กะสร้างคลิปขึ้นมาใหม่ บ่เป็นหยัง ลบไปแล้ว ถ้าผิดแล้วก็คือลบ ผิดแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ ลบคลิปแล้วก็สร้างมาใหม่ ในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม แล้วก็สร้างสรรค์กว่าเดิม เพราะว่าเฮามีประสบการณ์แล้วเด้พี่น้องจ้า อุ๋งอิ๋งก็มีคลิปจอดำแบบนี้ แบบคือของพี่น้อง เป็นร้อยๆ คลิปเหมือนกัน บ่แม่นว่าอุ๋งอิ๋งออกมาเว้าและก็สนับสนุนว่าให้มีคลิปจอดำ แต่เป็นประสบการณ์ของตรงของอุ๋งอิ๋งเองว่า อุ๋งอิ๋งมีคลิปจอดำแล้วก็สามารถผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ผ่านคลิป reels ได้ ได้โฆษณาตั้งค่าทั้งคลิป reels และสตรีม อุ๋งอิ๋งก็เลยอยากออกมาแนะนำนะคะว่า เกิดจากสาเหตุของอินเทอร์เน็ตของเฮาอ่อนแรง ถ้าอยากจะอัปเดตคลิป อุ๋งอิ๋งขอแนะนำว่าให้เฮาถ่ายคลิปไว้ซะก่อน เสร็จแล้วเดินหาหรือ หาจุดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แรง แล้วเราค่อยอัปเดตคลิปเราลงไป อัปโหลดคลิปเราลงไป และอีกอย่างหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งจะแนะนำและมีคนสอบถามมาเยอะมากๆ เลยก็คือว่า เรานำคลิปบุคคลอื่น พ่อแม่ลูกเราที่ถ่ายแล้ว แล้วส่งมาให้เรา แล้วลงได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งอยากจะตอบมากๆ ลงได้ แต่บุคคลที่เขาถ่ายมาให้เรา ห้ามเอาไปลงก่อนเรา เพราะถ้าเกิดตัวเราเอามาลง มันเป็นการกระทำความผิดซ้ำ คือว่าเฮาไปคัดลอกของเพิ่นมา เพิ่นเอาไปลงก่อนเฮาแล้ว แล้วเฮาเอามาลง เพราะว่าเฮาเปิดโหมดมืออาชีพ นั่นคือการกระทำการคัดลอกความผิดซ้ำนะคะ เป็นการก๊อปปี้เขามาต้นฉบับน้อยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดจะให้ดีจริง ให้เกิดผลสำเร็จจริง เกิดผลประโยชน์สูงสุด เราใช้กล้องที่ระบบให้เรามา อย่างเช่นกล้องเรียว เฮาก็ใส่กล้องเรียว แล้วก็บันทึกไว้ หรือใช้กล้องเรานี่แหละ บันทึกไว้ในแฟ้มภาพ หรือบันทึกไว้ในคลังภาพของเรา แล้วค่อยมาอัปโหลดลงในแต่ละวัน เลือกคลิปต่างๆ ที่เราบันทึกไว้นะคะ กะสรุปง่ายๆ ก็คือว่าเป็นที่อินเทอร์เน็ตอันดับแรก และอย่างที่สองอาจจะเกิดจากการที่เนื้อหาผิดกฎเกณฑ์เขา หรืออาจจะเกิดจากคำอธิบายที่ผิดกฎเกณฑ์เขา ให้พิจารณาว่า